สวัสดีจ้ะ มาพี่น้อง กินขนมจีบ ขนมจีบต้ม เห็นบ่ว่าต้มเอง แซ่บ ข่อยสิจุ่มไปในนี่บ่ จุ่มไป กินผู้เดียวดอกเนาะพี่น้อง ลูกเขาบ่กินนะน้ำจิ้มนี่ กินน้ำจิ้มไก่ โอ้ย น้ำจิ้มก็แซ่บอะนะ เอาผักเข้ามา ไผพากินเนาะ แบบ พออยากมันขวม โอ้ย ชิ้นโตๆ ฉ่ำๆ เลย ครับ เกี๊ยวต้ม ว้าย แซ่บ เกี๊ยวต้ม ขนมจีบต้ม บอกเพิ่นว่า ครับ กินหยังก็แซ่บ คนมันกินแซ่บเนาะ สิบ่เห็นถ้วยน้ำจิ้มบ่ มันต้องแบบกล้องส่องลงจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดมันจนว่าเมื่อยแล้ว ยังบ่ทันฮู้อยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดวะ พี่น้อง แบบ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บๆ ขนมจีบต้มนะ ใส่หมูสับเด้อ ใส่หมูเด้ง น้ำจิ้มข่อยเด็ดขนาด เดี๋ยวจะลองเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกพี่น้อง โรยกระเทียมเจียวเจ้า แซ่บ หมูสับ อันนี้ใส่หมูสับ แซ่บ